ตอนนี้สาวแก้วกับเดินทางมาหอดสถานีพร้อมพองแล้วเนาะจ้ากนอะผูมอันในสถานีเพิ่นกันสะอาดสะอาดเน,น,นาะจ้อจ้ากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขูสุกคนเด้จะจ้าเดอร์บริวารยิวทางฟังไทยและกับฟังลาวเด้จ้าและกับผูที่ยูต่างประเทศนนเดมอจ้าเดอยินดีตอนทับขาทุกส่องสาวลาวสาวสวรรค์จ้าตอนี้สาวแก้วกับได้ออกมานอกสถา,านที่นาะจ้าทุกคนเนาะฮากไบยู เข้ากันมาอันถึงจุดที่เข้ามาหอดเล้วจนทร์นก็คือสถานีผอมพ,พงแล้จนันเนาะเข้ากับจีไปเบิงบรรยากาศรอบๆด้วยว่าเป็นแดงได้น้องจันทร์นในสถานใน,นสถานีนี่แล้วจันเนาะสาวแก่กับบอลเคยมากแล้วจนันทร์นกเาเบาถือแน่พิษแน่พิษผัดประการใดกัขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งหลายไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้กันหน,น,นาวแล้วเลยนาจะน้องหักซาสุขภาพกันในเดอจะเดอพอเม่พี่น้องทุกคนเดอจ้าป้าฮาวกัสิสาวแก้วกัสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศอันพร้อมกันเลยน่จาจะน้องวาเป็นแจงใดนะจ้า สถานีผืนของผืน่ละจุดเกี่ยว็คือเกาเนาะทุกคนเนาะคือสะอาสะอา้านเลยนะคนเพื่นกันรอแถวผืนรถไปเชนเกาเชนเดิมเนี่ยนเะ้าคนออกกับออกมาคนเข่ากับเขาไปเนะลี่ยเรทุกคนเนาะคนจะใสบริการล้วงลายนะจนนะ๊ะเนาะปะคือยางเข้ามาอยู่ตอนนี้เข้ากับยูเทิงสะพานขาขา,ขาขาเข้ากับซีเป็นห่างเนาะจาะทุกคนเนาะคืออันับนะห่างเป็นกับสวยงามเนาะจา้ะเนาะเป็นกับซีมีตน้นคริสต์มาสมันในกว่าล้วงลายขนาดเนาะจ้ะเนาะประดับประดาสวยงามขนาดจ้า ่างเพิ่อนกัเปิเปดโทรทัศน์ให้เบิ้งอีกแล้วทุกคนเนาะมึงในกบักใหญ่เลยนะจน๊ะเน,นะาะใหญ่คักใหญ่เน่นะจ๊ะเนาะพุดนะเออคือยางหันห่างเพิ่อนกเบิ่งในสะพานลอยเพินเน่อนในห่างนะสองสามสี่สัตว์นะจ๊ะเนาะเสื่อมต่อจัก,กรเลยนะมึงในทั้งเธอเป็นยังงามงามคือแบบเป็นสกายบล็อกอ่ะที่แบบสว่างงามๆเหมือนน้าะันโนมึงในกว่ามีต้นคิสมานน้าจันโน่โอ้อัน จะบเออข้างล่างน่ะสิมีงานน่าจะนอนเดียวสักแก้วสิพาทุกคนลงไปชมกันเลยเนาะว่าเป็นแดงได้น่าจะนอนในต้นคริสต์มาสเป็นกระมีต้นน้อยต้นใหญ่คนข้างล่างเปินกับมาถ่ายหูถ่ายห้อยไลายไลน์น่าจะนอนมึงเนี่ยเป็นปกติเป็นสิว่าอันปักดาวนั่นทุกคนโบแมนอันนี้เป็นสิฟ่าชาแนลน่าจะน่าวายป้าเขากรสิไปซอยชาแนลกันเลยน่าจะเนาะอันนี้ก็คือห่างอย่างน้อเบิ้งสับแก้วเบิ้งก่อนเดี๋ยว่าอีอย่างน้อพวกกินนีเนาะ เอ็มครอเทียนี่แหละเีณะวาซาเกีวอ่านโบพิษน่าจะน้อพิษผาดแม่นหลักฟ er ูนฟูยูเทิร์งยูเทิร์งฟูยูเทิร์งฟูน่าเป็นต้นน้อยฟูนฟูโบโบนาซิแมนเอ็มครอเทียบพิษผาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเดี๋ยวก่อนเดจะเดิน่ปไปส่มบรรยากาศข้างล่างผ่อนๆกันเลยนะจ๊ะเนาะอันนี้ครับยูเทิรงสถานีเนาะเลากสิบบาทุกคนไปข้างล่างว่าสิเป็นจังไดเนาะจ้า คือยางอันสถานีเป็นกับมีโมงให้เบิ้งมาทุกคนเนาะกต่คืนนาฬิกานั่นเองเราจะน่าคะเนี้ยว่าบาจะเกี่ยวเซิ่อโมงเราจะเนาะคันนี้ทางฝั่งไทยเปิดเซื่อนาฬิกาเราจะเนาะปะสะอาดตื้ห่ากันหลายหจ้ะบอกเว้ยทางยางเพิ่นกับสั้นนะพี่น้องเนาะคือต้องยางระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะเออคือยางบันไดเพิ่นกับแม่งกว่าหลายสั่นเลยจ้าทุกคนแต่ว่าก่ะ กว่าหญ่แน่นนะ,น,ะน่นนาไปเห็นน่ามึงแนวกว่าขนาดขอบอันทางจับลงนี่ยังเป็นเล็กเบมึงแนวกว่าใหไงแท้ไอกระด,ดอกกระเดียดใหญ่ก็ค้าสักแก้วอีกน่าจ้ะ,ะคือยางห่างห่างเพิ่นเป็นห่างข้างล่างแบบข้างบนแมนบอคนโดนนะบามิดจะไมาสูงจะไมาใหญ่จะไมยาย,มยาวกระดอกกระเดียดเท่มามึงแนวกว่าห่างเพิ่นนะทั้งห่างเออมึงแนวกว่าป้าต้อทางลุมเป็นหน่างนะ<ม> ทางทึ่งเป็นคอนโดปากาดโดกาดีอ่ะนาะจะเนาะทางเดินอืมอืมฟุตเป็นทางยาวทางยาวนกตสะอาดสะอาดเนาะทุกคนน่องแน่กว่าะไปไปนี่ลงมานี่ยครับเกลือถูกถูกสถานีเนาะเป็นก๋าซิมีคล้ายเครื่องเครื่องยูเครื่องกินเนาะจะเนาะเป็นก๋าซิมี่ห่างแบบช็อปเนาะจะเนาะหลากหลายขนาดเนาะจ้า เออต,ตอนนี้เขากะซี้ยางออกลงไปอันวางพังจัดงานข้างล่าง <oton S 1> นาอกจากนออ <MER. S 1> ทางออกหนึง่งท่องเทาน่ะอันนี้สิเป็นทางออกหนึ่งนอกจากนอเขากะซี้สอดบัสเข้าไปเลยเพราะว่ามันชิดตรงกัำแา,างเลยนอกจากนอปลาเขากะซี้ออกขอพร้อมกัเนเลยนนอกจากทุกคนกูนี่เขาก็ออกมาแล้วนอกจากปลาเขากะซี้หาทุกคนไปเลย โอ้ยก่อนสิลงข้างล่างเช้าแก่สิพาทุกคนมาแวะเบิ่งนี่ก็ได้สะดุดตากับไฟเพิ่นน่าจะเนาะสวยงามขนาดเพิ่นประดับประดาเนาะจะน่อนสวยิงามขนาดเพื่อนี่าจะนอนทางเข่าหางเพิ่นป้างามขากงามเน่ทุกคนเบิ่งหนี่กเพิ่นเฮทศจงมางามกับเรากระเดียกเถ่นะตัว่นตอนรับอันวันคริสต์มาสและก็วันปีใหม่เนาะจีไก่จะมาถึงนี่เนาะจ้าอลังการงานสางแหงอรเนาะจะเนาะป้างามขากงามเน่จ้า าผาเอแม่พี่น้องยในกว่าคนสกายบล็อกคนเชียงมัใหญ่กระดกกระเดียแท้เนี่ยกระทั่ทงเขาห่างคนนั่นจะเนาะแต่ว,กกว่าชาวเกียวที่ผ่านมาอย่างเมืองสกายบอกคนนั่นก็เนาะแล้วก็พจนจัดฟื้นจัดให้นี่สวยงามขนาดเนาะแบบว่ากลางสะพานเลยนนนเนาะจะเนาะปะย่างไปเบิ่งนยุบอันงามขนาดไหนจ้าปะเออคืออันที่บอกว่าสถานีนี่ แบบไก่ใหญ่ใหญ่ไง่อีกสถานีหนึ่งนอกจากนอหนีเพื่อนแกเมืองแน่พ่อแม่พี่น้องว้าวเสียวมงามกัดเอากัดอียะเทอันนี้คืออันเพิ่นอันเพชรใบในอันกลางสะพานเลยเนาะจ้าสวยงามผักขนาดจ้าบ้าเพิ่นติดไฟไใบนอกจากนอสวยผักสวยเน่ประดาประดาเพิ่นอันนี้ก็คืออันอยู่กลางสกายวอล์กนอกจากเนาะ คือย,ยางอันคังคางคนแก่คือย,ยางจุดนี่คือเสื่อมต่อลายห่างเลยนะจ๊ะเนาะจากห่างนั่นอันแบบว่าเป็นสกายวอล์กแบบเสื่อมต่อลายจุดลายห่างของเพิ่นเนาะคือยางห่างนั่นทางฝั่งนี่นะจ๊ะเนาะคือย,ยางมาฝั่งนี้ก็จิเป็นอีกห่างนึ่งนอกจากทุกคนนี่คือยางมาฝั่งนี้ก็จิเป็นอีกห่างนึงแบบไล่ถักไล่เน่ละจ๊ะเนาะแต่ละหา่างแต่ละจุดเพิ่นนีค่คือเป็นเหตุแบบสะดวกสบายคัางไม่จ๊ะเนาะอันนี้ซื้อห่างยังนอนเด เอ็มโพรเียมอ่า,านี่คือ ium, เอ็มโพรเียมน่าจะจากแก้วก็พออ่านออกอยู่น่นจาจะ,ะนะจาะงงูปลานาจะเอ็มโพรเดียมอ่าจุดจุดนีคือแบบหาไรขนาดน่าจะเห็นบอา,า,าเสื่อมตอกันไรหารเลยน,จน่จ๊ะนาะบอกว่าพกี่นี้ที่ชาแก้วอ่านฟังนั่นคือหาเอ็มโพรเทียพอมาทานี่คือเ um, อ็มโพรเดียมะจัจจคนอาไหางน คนกับมาใส่บริการในในกว่พี่น้องเออเผื่อไม่ยางเผื่อไม้ยังไม้ยางหรือมืนอนีก็เป็นวันยุทธนลทุกคนเนาะวันเซาคือยังตามสภาพหลอ่อสภาพร่อยนี่เออตามสภาพหลอ่อสภาพร้อยเป็นกระจัดแบบอันไฟแสงสีนาะจะเนะแบบว่าสวยงามเพราะขางๆเป่นกับแบบว่าภูมิแบบธรรมชาติต้นหมอกต้นไม้นอกจากนะทุกคนเนาะประเทศแบบท่าเขาห่างคนนับประดับประดาแบบสวยงามางงกาาตมกแต่งแบบอัน,อนรู้ลาอลังการขนาดน่จาจะเนา่ามือเนืกว่าต้นอันคริสต์มาสถึงกันนล เคนคิดมากคนก็งามงามงามน่าจะน่ามึงเนี่ยกว่าเปิดใส่ใบเบิดลหมื่นเบิ้ลคืนในนี้น่าจะน่ามึงเนี่สวยงามคากงามเนี่ยหยิบหยับหยิบหยับอยิบหัวเห็บอรเดือนตาเรือนตาพิงพิงน่าจะน่ามึงเนี่ยงามคากงามเนี่ยเนวกว่าโค้งหยิบหยับหยิบหยับน่าจะเนาะไอ้เคนเห็ดมึงเนี่ยกว่าพอวางพออันข้างล่างพออัะข้างบนกับซิเป็นอันรถไฟฟ้าเนาะจะทุกคนเนาะแบบว่าทางรถไฟฟ้าเลยเพ่นน่าจะเนาะ ข้างล่างเป็นห้างข้างบนเป็นอันคอนโดนอจอน้อป้าสวยงามขนาดรู้อลังการงานสางแห้งคักในบลก่อรถไฟไปกระและนเลยนอจอนอป้าสวยงามขนาดนอจานา้าคือแบบสวยงามคันกนอจอน้อสาวแกวแนะนําเลยว่าขันเนี้ยมานี่บพิดวังนอจันจทุกคนเนาอแบบรู้ไรใหญ่แห้งนอจเน้อ ห่างกันร้ายห่หางขนาดออกจากห่างนั้นเข่าห่างนี่ออกจากห่างนี่เข่าห่างนั่นน้าจะนอายคักายเน่น่าจะนอห่างจุดนี่นอเมืองในพื้นที่แบบธรรมศาสตร์แบบต้นหมอต้นไม้เป็นกระปูว่ายแบบเบิ้งไหล่สบายตาน่าจะนอหนักท so, ่องเที่ยวต่างชาติกันร้ายร้ายนะาจะทุกคนเนาะนี่คือประเทศไทยนะาจะนอจะเล่นคักจะเล่นเน่น่จจะทุกคนเบางแนวกว่าบริเวณมาซิมีแต่ต้นคิดมาเทอระทัน พราะละทานนี่มีทุกมมมมีทุกแจ้นนอกจากนอตตึกอหางเป็นกับเมืองในกว่าสูงเจิดเทินอยู่ไงค่ะไงใน่โอ้ยทุกคนเลยยิ่งมาสวยงามกระดอก,กระเดียดเห็นนอจ้าขนาดยิางกบงเว้นนอกจากน้อยยังสวยงามขนาดนี้เนาะเปินเปิดไฟนนอกจากนอสกายวอล์กเป็นกับใหญ่ใหญ่หนอกจากนอคือเสื่อมต่อไลยจุดไลยหางเองอ้าสะออนค่ะสะออนเนาะสะออนนั้น เมืองบานเพินเพ่นเมืองเพิ่นนอกจากนาะแนกวก่าทางยางก็สะอาดสะอาดบ่ได้มีขี้ยอขี้เงยเห็นนอกจากคนเพิ่นกับงานยางหินยางยังร้งยงยงายนอกจากทุกคนนอกจากนักท่องเที่ยวนอกจากาอานอไรค้างไรเนยคนไทยกับมีกนันนอกจากนอเมืองไหน่ะผูกขึ้ยางแข่ง,ขงล่างคนเห็ดนะขนาดว,วันในเสาเสาสภาพเนีเน้ยโมเวนนอกจากนอผิดติดไฟนะ กระดอกาดีอ่ะสวยงามคักเทอเมืองเนรไลสองไล้สีน่าจะนอสลับกันไปมาเนาะจ้าบว่าสิเป็นต้นคริสต์มาสบ่ด้วยว่าในเซาเนาะจะเนอแบบดรูล้าขนาดอลังการแหงเนาะจ้าตอนหับปีใหม่ตอนหับวันคริสต์มาสเนาะจะเนอประเทศไทยเนาะจ้าคือแต่ละจุดนี่สวยงามขนาดเนาจะเนอบวชิเป็นทางล่างบ่ด้วยบนสพาพเนาะจะเนอไล้คากไล้เนอเนาะจะเนอดอกฟืนดอกไฟเพื่อนเนาะจะเนอ แบบประดกประดาแบบเอ๋ชื่ว่าจังไงแบบปะดับประดา,ะดาแบบบ่อันเสียดายเงินเลยว่าซั่นซะบ่รวยจริงเฮ็ดบ่ได้เนานะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแบบว่าสกายวอล์ควันป๊าตัวยาวขากยาวนี่เนาะทุกคนมันได้กว่าอู้สุดไปหอกคุณนะคุณนะี่ทั้งเชิงก็เป็นรถไฟแลนน์เน,นานะจ้ะเนาะท่านี้ก็เป็นสะพานลอยลงไปข้างล่างเน,นานะจ้ะเนาะโอ้แบบจเจริญ่ฮุ่งเฮืองคขะขนาดเน,นาะจ้าทุกคนเลยเนาะ บอกเลยว่าเป็นสะพานลอยที่แบบว่าธรรมชาติแห้งนาะจ้ะน้องบนแนตต์ตุมอกต้นไม้ต้นหมอกต้นไม่ร้ายคากร้ายเนจ้าปลาฮักกะชีอันเขาเบิ้งในห่างตัวนี้เนาะทุกคนเนาะว่าเป็นแตงได้นาะจ้ะเนาะทกีว่าสาวแก่สิพาทุกคนย่างลงมาเบิ้งเนาะจ้ะเน้องพกินนี่เนาะงบ้องหัวหางจ้าเตือนเนาะจ้ะทุกคนเนาะงคาดจะตื่นตาตื่นใจน่าอันฟืนไฟเพื่นเนาะจ้ะเนาะงเลยกันักท่องเที่ยวร้ายร้ายจ้ะ ปลา,าเมือนกับเปสางแบบถ้ามาสานแห้งเนาะจะน่ะป้าฮากาสิย่างไปเลยปลาคนไร้ขาดมาทุกคนเนาะอุโมงโมเไกงสงใช้เปิ้ีมีงานนะเนาะนะทุกคนเนาะา่ไกัน้ อันนี้ก็จะเป็นอันบรรยากาศในหาน้างนอกจากทุกคนเนาะหา ia, งเอ็มครอเทียเลยนาะพันจั๊มกมอนเลยก็สวยงามขนาดป้าวรูลราขนาดพื้นไฟเปินเนาะจ้างามขางามแน่จ้าก็ทิ้งอยู่คนก็ทิ้งตัวเป็นๆเ,เลยจ้ะาสา,ามสีโตเนาะโตบักใหญ่เลยจ้ะยืนนิ่งเลยว่วไปไซเลยมันเลยกว่าป้า ลังเคยเห็นตัวเป็นๆนะทีแรกเจสาวๆแก่หนึ่งว่าควายที่นายใดคือกระทิงเนาะจ้าเบุญนายกว่าป้าผู้ใหญ่ผักใหญ่แน่จ้าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้างเตอนนั้นเจ้านาสาวแก่ขึ้นบันไดเลือนตอนนั้เบุญนายไฟเป็นแบบเป็นประดับประดาเนาะจ้านาปัง